สวัสดีค่ะ
Oh my god ทุกคนทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าชิคกี้พายอยากเจออะไรมาบ้าง รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับไทยรัฐนี่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามชิคกี้พายกดตรงนี้และอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนนะ เพราะวิดีโอเนี่ยเราจะมีเฉลยว่าชิคกี้พายเจออะไรมาบ้าง Oh my god ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าเด็กแค่แบบไม่ยังไม่ถึงสี่ขวบอะจะทำแบบนี้แล้วอะโอเค แต่ว่าก่อนที่แบบชิคกี้พายจะเฉลย เดี๋ยวเราอะลงไปเช็คความสงบเรียบร้อยของเด็กๆข้างล่างดีกว่า ว่าตอนนี้แต่ละคนอะเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จากสมาชิกของชิคกี้พายอะจะได้รู้จักกันในวันนี้เลยงั้นอะทุกคนตามชิคกี้พายมาเลยไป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 กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูเคไปคิดถึงป๊าป๊ายังเลย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมัน
เด็กๆ นี่ชิคกี้พายอยากมีอะไรจะบอก นี่ รู้จักชิคกี้พายแล้วใช่ไหมทำอะไรกันอยู่หรอ
เล่นสไลม์
อ๋อเด็กๆกำลังเล่นสไลม์อยู่ นี่ปึ๊บปั๊บปั๊บทุกคนตั้งใจฟังชิคกี้พายให้ดีนะ วันนี้เราอ่ะมีเกมมาเล่นกัน เราอ่ะจะชิงบอลกันโอเค โอเคไหม โอเค
Okay.
ก็ลงจากโต๊ะสิงั้นไม่ได้จับนะบอลกันมามามาเราจะเล่นแบบนี้นะ เพื่อความสนุกสนานวันนี้เอาวันศุกร์ใช่ไหมใช่ มาโมโกโมโก
มาแล้ว
โอเคนี่นะ โอเคแล้วนะมานะมา ฮะ ทุกคนมีเด็กคนหนึ่งอะงอนอยู่ดูนั่นดูนั่น นี่ เอาจริงไม่อยากเล่นเหรอ ไปเล่นสิ เล่นอะไรอะ อยู่เล่นอะไรอะโอเคไม่อยากเล่นเหรอ แล้วรู้ไหมอะนี่รู้รู้ไหมว่าไทยดัดอะมีความลับอะไรกับเรา จ้า
ต้องทำแบบนี้
อ๋อโอเคโอเคชิคกี้พายทำแล้ว นี่ไทยรัฐมาอ้าวเตะเหรออ้าวเตะอ้าวเตะเตะเตะอ้าวเตะเลยอ้าวอ้าว เบเบ้เธอไม่ช่วยฉันเลยนะ ทุกคนดูสิเบเบ้นะห่วงสวยอยู่นั่นแหละนี่ทุกคนคิดว่าเบเบ้อะมีแฟนหรือยังยังไงอะทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้บอกชี้พายด้วยนะเดี๋ยวก่อนนี่ เบเบ้คุณนายรู้ไหมว่าไทดาดามีความลับกับฉันฮะไหนอะเดี๋ยวก่อน
ความลับอะไรอ่ะ
นี่
เอ๊ะเอ๊ะต้องเจ็บแบบนี้
โอเคงั้นอะยูเล่นกับเตชินแล้วก็ชาเลตก่อนได้ไหมนี่ไทดาดาเมื่อคืนอะฉันเห็นมันเล่นแชทเล่นโทรศัพท์อะนี่สิบเอ็ดโมงเที่ยงคืนอะมันยังไม่นอนเลยนะฉันว่านะมันจะต้องแบบมีอะไรที่เขาอะจะต้องเป็นความลับกับฉันแน่ๆพอเขาเล่นโทรศัพท์ฉันเข้าไปแล้วอะคือแบบเขาก็วางโทรศัพท์ลงแล้วมันไม่ยอมนอนอะจริงเหรอวันนี้อะฉันก็เลยว่าเราอะทำอะไรก็ได้เพื่อที่ไทดัสอะจะได้แบบลืมตัวก่อนแล้วค่อย แอบดูมือถือแต่ว่าเราถามมันตรงๆก่อนเลยไหมอะนี่ถ้าเธอเล่นๆอะเธอลองถามมาสิว่าไทดัสแบบมีฟงมีแฟนเลยไหมอย่างเงี้ย
ดู อือหือ
โอเค
ได้เลย
โอเค ได้ได้งั้นอะเอาเร็วๆไป นี่เชเบล เชเบลเชเบลอยู่ไปที่โรงเรียนอะไทดัสมีเพื่อนผู้หญิงไหม ไม่มีหรอโอเคถามเชเบลถามฉันก่อนนี่เล่ เล่ you tell mommy นะไทดัสอะ have girlfriend ไหม have ไหม have ชื่ออะไรอะ have แล้วชื่ออะไรไม่ยอมบอกด้วยอะ นี่แต่ชีนตอนอยู่กับไทดัสอะไทดัสอะชอบเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม จริงเหรอ แล้วเคยรู้ไหมอะเขาเล่นอะไร
ฉันพิมพ์โทรศัพท์กับใครไม่รู้
จริงเหรอเฮ้ย
ได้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 
อะไรนะ พิมพ์โทรศัพท์กับใคร
ที่โทรศัพท์
กับใคร เฮ้ยเหมือนชาเลตจะยังไม่ค่อยรู้แต่เหมือนว่าเห็นว่าพิมพ์โทรศัพท์ออก
โอ้ยธดา ข้างในนี่มันแคบเกินอ่ะเราไปเล่นข้างนอกไหม
โอ้ออกไปเล่นข้างนอกดีกว่าป้า
ไปเล่นกูเอาซ้ายไหม
เล่นคนโลก
ฮะ
เล่นคนโลก
โอเค
โอเค
ไปเร็วๆ มาเร็วเร็วเร็ว โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดให้มานี่มาเร็วๆมาเล่นตรงนี้มาโยนมาเตะเตะมามือมือโอ้ย โอ้ย โอ้ย ธดาเดี๋ยวก่อน คุณนายถามนิดนึงสิ
เออเบเบ้ถามหน่อยนิดหนึ่งสิ
ช่วงนี้อะ ช่วงเนี้ยเดี๋ยวก่อนช่วงนี้หนูมีเพื่อนเป็นผู้หญิงไหม ธดา ฮะอะไรนะ
มีเป็นผู้หญิงเหรอ
อะไรนะอะไรนะ
เขาบอกว่าผู้หญิง
ผู้หญิงชื่ออะไร
เขาบอก
ผู้หญิงชื่อไทดัส ฉันถามอะไรอะ
ช่วงนี้มีเพื่อนเป็นผู้หญิงไหมเขาบอกว่า
มีผู้หญิงจริงเหรอนี่ต่อไปเนี่ยให้เขาอะเก็บตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราอะ ค่อยพอเรียกเขาลงมาโอเคให้เขาพักก่อนเฮ้ยเราจะเจอความจริงแล้วทุกคน
เสียดายมากเลยไม่ทันได้ถามมากว้าวเตะบอลเตะบอลมามาเด็กๆมาเร็ว
โอ้โห
โอเคอาจจะเตะ อาจจะเป็น
นั่นน่ะนี่ ชาเลมานี่มานี่ก่อน ชาเลมาหามานี่เดี๋ยวเราอ่ะจะไปถามโอ๊ยไม่ไม่ยอมสุมหัวไม่ยอมรวมหัวกับชิคกี้พายด้วยโอเคโอ้ยดูสิโอ้ย
เตะเตะ เตะเตะ
Hello, baby. I need to do. I can see tomorrow. Okay. I love you too.
เมื่อกี้อะอยู่คุยกับใคร
คุยกับ baby.
อยู่คุยกับ baby ไหนไหนไหนขอมามี่ดู phone หน่อยได้ไหมขอมามี่ดู phone โทรศัพท์
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงเฮ้ยมีการปฏิเสธด้วยอะนี่เบเบ้เขาปฏิเสธฉัน
จริงเหรอเธอ
แต่เมื่อกี้อะฉันแอบได้ยินเสียงอะ เสียงเหมือนพูดด้วยแล้วพิมพ์ด้วยอะฉันแอบได้ยินเสียงตรงนี้อะจริงๆใช่ใช่
แต่ต้องมีอย่างนั้นแหละ
ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ใช่นะอยู่ทำอะไรอะ
ฉันเล่นเกม
อ๋อเล่นเกม เอ้าเมื่อกี้มันไม่ใช่หน้าเกมไม่ใช่หรอเหมือนสนทนากับใครก็ไม่รู้อะ
ฉันเล่นเกม
เล่นเกมมั่นใจนะนี่ไปพักผ่อนได้แล้วมัวแต่เล่นโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ดีเฮ้ยไทยนะ ถามจริงมามี่ขอดู phone หน่อยได้ไหม ทำไมอะ อยู่ต้องมีความลับอะไรกับมามี่ใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ
งั้น
ไม่มีแล้ว
ป้าขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่ทำไม
ไม่มี
เอ้าไม่มี
เสียง
แล้วทำไมต้องแบบทำไมต้องโมโหอ่ะงั้น เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมามี่ไปซื้อไอศครีมให้ขอดูแป๊บหนึ่งได้ไหม ไม่ได้
ไม่ชอบไอติมฉันไม่สบาย
โอ้
เอ้า
งั้นเอาช็อกโกแลตไหม
เอาช็อกโกแลตไหม
งั้นขอดูแลก
โอเคโอเคทุกคนตอนนี้เราอะจับโทรศัพท์ไทยรัฐได้แล้วเราจะขอดูแชทก่อน เฮ้ยเธอดูดิโอ้ยสาวปริศนานี่ไทยรัฐโหลดแอปและแอปหาคู่ทำไมอะนี่จากสาวคนนี้นี่เธอแต่ว่าไม่ยอมโชว์หน้าให้นี่ทุกคนเด็กสวัสดีจ้า คิดถึงเหมือนกัน ฉันก็คิดถึงเธอ โอ้ my god แล้วบอกว่าพรุ่งนี้ไปเที่ยวด้วยกันไหม แล้วก็ผู้หญิงเขาบอกว่าได้แต่ไทยรัฐบอกว่าฉันจะต้องถามมามี่ของฉันก่อนแล้วก็บอกว่า I love you too baby โอ้ รายการ โอเคไทยรัฐถ้าเรื่องแบบนี้อ่ะมามี่ว่านะ มีอะไรอ่ะคุยกับมามี่โอเค
Oh, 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 bro, white ice cream.
โอเคโอเคได้ได้
โอเคได้
แต่ว่าขอบคุณนะที่บอกให้แม่ แต่ว่าไทยดัสรู้เปล่าว่าตอนนี้มันเป็นแค่ puppy love โอเค อ่า ถ้า you จะไปกินไอศครีมกับเพื่อนที่ you แชทอ่ะ you บอกมามี่โอเค แล้วก็หุยแต่ว่าคือแบบโคตรดีอ่ะ ทุกอย่างอ่ะ ฉันขอถามแม่ฉันก่อนได้ไหมเนี่ย
โอเก่งมาก
ก็ถือว่าโอเคอ่ะ แล้วเพื่อน you อ่ะชื่ออะไร
เอาใจเอาใจไอศครีมแบบนี้
โอเคได้
<laughs> ได้ นี่ถ้าไปออกเดทกับผู้หญิงอ่ะใช่
แล้วสาวคนนั้น
เอาตาตาตา
ฮะ นี่เทดัสป้าขอถามหน่อยสิเออสาว
เอาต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 า
โอเคสาวที่หนูคุยด้วยอะชื่ออะไรนะลูก
ชื่อเอเอ
ชื่อเอเอเฮ้ยน่ารักอ่ะ คล้ายๆกับเอเอเอวาเลยพวกเนี้ย
เอ วา
Oh my god ทุกคน คือแบบ love you baby อ่ะเฮ้ยเด็กแค่นี้มันรู้จักคำว่า love ได้ไงอ่ะ แสดงว่ามันต้องฟังเพลงแบบพวก love อะไรพวกนี้บ่อยโอ้ยแต่ว่าทุกคนแบบโคตรโชคดีเลยอะอะไรอะทำไมเธอทำหน้าแบบขมุบขมิบอะไรแบบนั้นอะ
โอ้ยก็ตัวเล็กขนาดนี้มีแฟนแล้วอะดูฉันสิ
โอ้ยก็คนเธอเป็นคนแก่นี่แก่นี่แก่นี่นี่เบเบ้ฉันว่านะ ถ้าเธอไม่ไม่เจออะชาติเนี้ยก็คงไม่ได้เจอแล้วละมั้ง
โอ้ยอิจฉาเด็ก
โอ้ ย
โอ้ย
โอเค แต่ยังไงอะทุกคนทุกคนใครที่มีลูกแล้วก็แบบเขามีความรักแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าเขาอะไปเจอสังคมในโรงเรียนหรือเปล่า ชี้พายก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่ puppy love ยังไงอะเราก็ต้องสอนลูกเราอยู่แล้ว แต่ว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจทุกชิคกี้พายแล้วก็คอยแนะนำให้ชิคกี้พายด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบมีความรู้หรือว่าวิธีเลี้ยงลูกที่ดีกว่านี้นะคะ โอเค ยังไงอะชิคกี้พายต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ bye bye บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Bye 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 bye.
bye bye โอเค ไปไปไป
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง